เรามาทำความรู้จักกับตัว Hardhat ที่เป็นตัวช่วยในการเขียนตัว Smart Contract ใน Ethereum Blockchain กันนะครับ Hardhat เป็น Development Environment หมายความว่าตัว Hardhat เนี่ยจะทำการ fork หรือว่า copy หรือว่า clone ตัว Ethereum Blockchain มาไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราแบบ local นะครับ ก็เปรียบเสมือนการสร้าง environment หรือว่าสร้าง blockchain ที่เหมือนกับตัว Ethereum Blockchain ที่รันอยู่ในตัว Blockchain Network นะครับ เหมือนกันเลย ซึ่งเราสามารถ test นะครับตัว Ethereum Software หรือว่า Smart Contract ที่เราสร้างขึ้นก่อนที่เราจะนำมัน deploy ลงไปที่ Ethereum Blockchain จริงๆ เราสามารถใช้ตัว TypeScript JavaScript ในการสร้างสคริปต์นะครับ เอาไปใช้งานหรือว่าปรับแต่งต่างๆ ในตัวซอฟต์แวร์ของเราได้ เรายังสามารถ execute ตัว manage contract transaction หรือว่าเราสามารถดึงเอา transaction หรือว่าผลลัพธ์นะครับ หรือว่า output ของตัว smart contract ที่มันอยู่บนตัว Ethereum blockchain เนี่ย เราสามารถดึงตัวนี้ออกมาอย่างตัว local หรือว่าตัว Hardhat network ได้นะครับ เราสามารถที่จะ run ตัว smart contract ของเรา หรือว่าซอฟต์แวร์ Ethereum ของเราเนี่ย แบบ standalone โดยผ่านตัว Hardhat Network นะครับ ก็คือ run โดยตัว Hardhat Network เอง หรือเราจะ deploy ซอฟต์แวร์หรือว่า smart contract ของเราไปยังตัว network อื่นๆ ได้เช่นกันที่อยู่ใน Ethereum blockchain นะครับ เราสามารถนะครับที่จะ config ให้มีการสร้างบล็อก หรือว่าเป็นการขุดบล็อกนะครับ โดยเราสามารถ config ได้ว่าเมื่อมี transaction เกิดขึ้นเนี่ย เราสามารถ mine block นะครับเกิดขึ้นได้ หรือว่าเราอาจจะ config ให้มันทำการขุดเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เรากำหนดได้เช่นกัน
ถัดมานะครับเราก็จะมาดู tool อีกตัวหนึ่งชื่อว่า Openzeppelin Openzeppelin นะครับก็จะเป็น tool ที่ช่วยเราสามารถเขียนตัว Smart Contract ได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยตัวนี้มันจะเก็บรวบรวมตัว Contract Library ครับหมายความว่าเราสามารถดึงตัว Contract ที่มันเป็นสำเร็จรูปไว้แล้วนะครับ ดึงมาใช้งานได้ แล้วมันก็จะมีส่วนอื่นๆ อย่างเช่นตัว Modular นะครับ ตัว Reusable หรือว่าตัว Test Contract ที่เราสามารถดึงมาใช้งานได้ นอกจากนี้มันก็ยังมีนะครับตัว contract set อย่างเช่น Math นะครับในการคำนวณคณิตศาสตร์ ตัวการสร้างโทเค็นตัว Gas Station Network หรือว่าเป็น Utility ต่างๆ นอกจากนั้น Openzeppelin นะครับก็ยังมีตัว SDK นะครับหรือว่าเป็นคำสั่งทาง Command Line ที่จะช่วยให้เราสามารถพัฒนา Test Upgrade แล้วก็ Deploy นะครับจาก Command Line ได้นั่นเอง
ถัดมาเราก็จะมาติดตั้งตัว Hardhat กันนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะสร้างตัวโฟลเดอร์ขึ้นมา ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์นะครับ ให้ชื่อว่า Hardhat หรือว่าจะสร้างชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะเริ่มต้นโดยการใช้คำสั่ง mkdir หรือว่าย่อมาจาก make directory hardhat ครับเสร็จแล้วเราก็เข้าไปยังตัว Hardhat นะครับ กด cd เว้นวรรค Hardhat แบบนี้เมื่อเราเข้ามายังตัวโฟลเดอร์นะครับ เราก็จะใช้งานตัว npm init กด enter นะครับ เพื่อที่จะเริ่มการใช้งานตัว npm แล้วเรากด enter เข้าไป enter นะครับ enter ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการติดตั้งตัว Hardhat กันโดยเราใช้คำสั่ง npm install hardhat มันก็จะทำการติดตั้งนะครับตัว Hardhat ลง เมื่อเราทำการติดตั้งตัว Hardhat เรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้คำสั่งตัว npx hardhat เพื่อเข้าไปยังตัว Hardhat ครับ มันก็จะขึ้นมาบอกว่า Welcome to Hardhat version 2.10.2 แล้วมันก็จะให้เลือกนะครับว่าเราจะสร้างอะไรนะครับ อย่างแรกสร้าง create a JavaScript project หรือว่า create a TypeScript project ครับหรือว่า create a empty hardhat.config ผมก็จะเลือกตัวที่ 3 นะครับ ก็คือ create empty hardhat.config ตัวนี้ กดเลือก enter เข้าไป ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเข้ามายังโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นเนี่ย มันก็จะมีตัว node module นะครับของตัว Hardhat เนี่ยมัน install เข้ามาแล้วก็มีตัว Hardhat config.js นะครับ มี package.lock json มี package.json ตามนี้เลย ด้านในมันก็จะมีรายละเอียดนะครับข้อมูล name version ต่างๆ ทีนี้เราก็จะมาทำการสร้างตัว smart contract โดยเราจะยกตัวอย่างการสร้างตัว contract NFT ซึ่งการสร้าง contract ตัว smart contract NFT นะครับ เราก็จะใช้ tool อีกตัวหนึ่งเข้ามาช่วย ชื่อว่าตัว Openzeppelin ครับในการช่วยการสร้าง contract หรือตัวนี้ก็เปรียบเสมือนคล้ายๆกับ template ในการสร้าง NFT Smart Contract นั่นเอง
ทีนี้นะครับเราก็จะเข้ามาที่ตัว command prompt อีกครั้งหนึ่งในการติดตั้งตัว tool Openzeppelin นะครับที่เป็นตัวช่วยในการสร้างตัว NFT Smart Contract ผมก็จะเริ่มต้นโดยการบอกว่า npm install ครับ @openzeppelin slash ตามด้วย contract กด enter นะครับมันก็จะทำการติดตั้ง เมื่อติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาสร้างตัวโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ตัวไฟล์ในการสร้างตัว NFT contract กัน ผมก็เริ่มต้นนะครับ โดยการบอกว่า mkdir เราจะสร้างโฟลเดอร์ ก็สร้างชื่อว่า contract นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราอาจจะสร้างโฟลเดอร์ด้านในตัว Visual Studio Code ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะสร้างโฟลเดอร์สร้างไฟล์ด้านในตัว contract อีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ให้ชื่อว่า my contract ตามด้วย .sol นะครับ หรือว่า solidity นั่นเอง
ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะเขียนตัว contract เนี่ยเราจะต้องมาทำการเพิ่มตัว extension นะครับเข้ามาที่ปุ่ม extension แล้วเราก็จะพิมพ์ว่า solidity เพื่อที่จะทำการ install นะครับตัว solidity plugin ตัวนี้นะครับเราก็ทำการ install ไปนะครับ เมื่อทำการ install ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ code syntax หรือว่าตัว code highlight ทำให้เราสามารถเวลาเราเขียนโค้ดเนี่ยนะครับ มันก็จะมีไฮไลท์สีให้ชัดเจน
ซึ่งอันดับแรกนะครับวิธีการก็คือเราจะ identify นะครับตัว license ก่อน เราก็จะบอกว่า double slash spdx ขีด license ขีด identifier mit แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมา define นะครับตัว solidity version เราก็จะบอกว่า pragma นะครับเป็นวรรค solidity ตามด้วยนะครับตัวเครื่องหมายนะครับมุมแบบนี้ เรากำหนดเวอร์ชันไปเป็น 0.8.10 นะครับแบบนี้ เสร็จแล้ววิธีการแรกก็คือเราจะ import ตัว template การสร้าง NFT นะครับหรือว่า ERC 721 จากตัว Openzeppelin ผมก็ทำการ import แบบนี้ ผมก็จะทำการนะครับ copy มาวางแบบนี้ก็คือการ import ตัวการสร้าง ERC 721 solidity จาก Openzeppelin มาใช้งาน เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการกำหนดตัว contract ผมก็บอกว่านะครับ contract กำหนดชื่อ contract นะครับ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ สมมุติว่าผมกำหนดชื่อเป็น my contract แล้วเราก็จะบอกว่าให้มันมีค่าเท่ากับ ERC 721 หรือว่า ERC 721 หรือว่าตัว NFT นะครับแล้วด้านในก็จะมีตัว constructor ของมัน ภายในวงเล็บนะครับ สมมติว่าเราต้องการที่จะสร้างชื่อของ NFT แล้วก็เป็น symbol สัญลักษณ์ของ NFT เราก็บอกว่า string ตามด้วย memory นะครับ memory คือรูปแบบการเก็บข้อมูลของตัว Solidity นะครับ แล้วก็ string memory เหมือนเดิม แล้วก็ symbol นะครับ อันนี้คือหมายความว่าเราเรียกใช้งานการสร้าง name แล้วก็การสร้าง symbol ครับภายในตัว structure นะครับ เราก็ต้อง define ERC 721 แล้วก็ name comma symbol แบบนี้ อันนี้คือรูปแบบของการสร้างนะครับ ทีนี้เราก็จะ test ดูว่าเราสามารถดึงการสร้าง NFT มาจาก Openzeppelin ได้หรือไม่นะครับ วิธีการก็คือเข้ามาที่ cmd เข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์ของเราก็คือ Hardhat แล้วเราก็จะบอกว่า npx ใช้คำสั่งนะครับ npx hardhat compile แบบนี้ เมื่อรันปุ๊บ มันก็จะบอกข้อความบอกว่า compile one solidity full successfully หมายความว่าเราสามารถดึงการสร้าง NFT มาจาก Openzeppelin ได้สมบูรณ์